ชัยธวัชนะเอามาประชุมนุมประท้วงเย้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  นะในวันที่1พฤษภาคมคือวันแรงงาน ปรากฏว่าจุดไม่ติดพิธาก็ปรากฏว่าไม่ไปด้วย นะครับตอนนี้คงเห็นชัดเจนแล้วนะครับ เสื้อแดง กลายเป็นเสื้อเหลือง เสื้อส้ม กำลังเริ่มเปลี่ยนเป็นเสื้อเหลือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพิธาริมเจริญรัตน์ตอนนี้พิธาเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
ตอนนี้เสียงที่เป่งบอกว่าแรงงานก้าวไกลนะคะ ข้ามไฟแดงค่ะ
กับประเทศอื่นด้วยการกดค่าแรง ถ้าเรายังมีทิศทางแบบนี้ จะแข่งขันทางเศรษฐกิจด้วยการกดค่าแรงต่อไปไม่ใช่แค่แข่งกับเวียดนามต่อไปเราต้องแข่งกับกัมพูชาแข่งกับลาวแข่งกับพม่าแข่งกับภูฏานพวกเราจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ไม่ใช่ทิศทางทางเศรษฐกิจ ที่เราควรจะเดินเราต้องประเทศไทยต้องแข่งขันทางเศรษฐกิจ ด้วย คุณภาพชีวิตที่ดี การแบ่งปันความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจค่าแรงสวัสดิการที่ดีเศรษฐกิจในประเทศมันจะได้เติบโตมีกำลังซื้อมีคนซื้อมีคนขาย แล้วไปแข่งขันด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต แข่งขันด้วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต นะครับเพิ่มทักษะให้กับผู้ใช้แรงงาน และเพิ่มค่าแรงต้องไปด้วยกันและเศรษฐกิจจะโตอย่างมีคุณภาพเป็นการโตที่เอาทุกคนไว้ไปด้วยกัน
อยากมีอำนาจเทียบเท่าพระมหากษัตริย์อยากมีสิทธิเทียบเท่าพระมหากษัตริย์อยากมีอำนาจในการกำหนดทิศทางประเทศ มึงกำหนดทิศทางตัวมึงเองก่อนมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนมึงปลดหนี้บัตรเครดิตให้ได้ก่อนประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ที่สร้างหนี้มาต่างๆจนหนี้ครัวเรือนแม่งทะลุ16ล้านล้านไปแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากมึงไปกู้บริหารจัดการเงินไม่เป็นทำให้มึงเป็นภาระประเทศอยู่ทุกวันนี้ไงมึงอยากจะมีอำนาจ เทียบเท่าพระมหากษัตริย์มึงรู้ไหมว่าท่านไม่ได้มีอำนาจอย่างเดียวแต่อำนาจมันเกิดจากบารมี บารมีแปลว่าการทำความดีอย่างยิ่งยวดบารมีขั้นต้นคือการทำความดีคือการสละทำทุกอย่าง เพื่อประเทศชาติขั้นที่สองคืออุปบารมี คือทำจนกระทั่งเข้าเนื้อ เสียสละทรัพย์ต่างๆเสียสละแม้กระทั่งถึงขั้นเสียสุขภาพขั้นต่อมาคือปรมัตถบารมีทุ่มเทชีวิตแรงกายแรงใจ เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเอาเวลาที่ท่านควรจะมีเวลาที่สุขสบายเสียสละเวลาตรงนั้นเอาไปทำโครงการงานวิจัยต่างๆหรือแม้กระทั่งเสียสละพระราชวังพื้นที่พระราชวังหรืออาจประมาณ 90% ไปเป็นศูนย์วิจัยไปเป็นสิ่งที่จะพัฒนาวางโครงสร้างรากฐานที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของคนในประเทศ โดยที่ไม่เคยออกมาทำคอนเทนต์มาอวดผลงานพวกนักการเมืองบางกลุ่มที่ทั้งๆที่มึงก็ยังไม่มีผลงานหาอะไรเลย
ปรากฏว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์วัด คชหายุ สัมพันธ์นะครับถวาย พระราชกุศลนะครับถวายพระพรแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณ พระอุโบสถ วัดเชตุพน วิมลมังคลารามวรวิหารนะซึ่ง พิธาก็ จู่ๆก็ไปทำพิธีดังกล่าวนะสร้างความตกตะลึง นะไปให้กับ ประชาชนคนไทยที่ผ่านมาพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็มีพฤติกรรมและการกระทำอย่างที่พวกเราทราบกันดี
ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่อย่างมีวุฒิภาวะ แก้ปัญหาที่ต้นตอด้วยการยุติการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นการเมืองแล้วหากุศโลบายครับเพื่อที่จะพัฒนารักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จัดวางพระราชฐานะจัดวางพระราชอำนาจให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ทำแบบนี้ครับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เรารักถึงจะดำรงอยู่ได้อย่างสง่างามในสังคมไทย
การที่พิธาเปลี่ยนไปนะฮะสาเหตุหลักๆที่พิธาเปลี่ยนไปในรูปแบบดังกล่าวไม่บอกก็รู้นะครับสาเหตุที่พิธาเปลี่ยนไปในลักษณะนี้ สาเหตุก็ เกิดมาจากสถานการณ์ตอนนี้ก้าวไกลก็กำลังโดนยุบ นะครับแน่นอนโอกาสจะยุบ 99.99% นะครับถึงแม้ว่าจะขอเลื่อนศาลศาลก็ให้เลื่อนอีกนะขอไปรอบแรกศาลก็ให้เลื่อนขอรอบสองศาลก็ให้เลื่อน อ้างว่าไม่ทันศาลก็ให้เลื่อนนะบอกว่าคดีรุนแรงศาลก็ให้เลื่อน หุ้นส่วนผมเรียนย้ำอีกครั้งนะ คดีเรื่องของก้าวไกลเนี่ย นะซึ่ง ชัยธวัชเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะ บอกว่าคดีนี้ ที่จะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยอย่างมากก็สุดได้แค่ นะฮะให้หยุดการกระทำ ตอนนี้ปรากฏว่าไงฮะ โดนนะร้อง ที่จะให้มีการเอาผิดในข้อหากบฏในราชอาณาจักรเพราะเข้าข่ายองค์ประกอบล้มล้างการปกครองนั่นคือที่1นะ2ยุบพรรค3เมื่อยุบพรรคเสร็จมีความผิดทางอาญาด้วย โดน3เด้งไงนะโดน3เด้งเลย นะฮะซึ่งโทษสูงสุดคือโทษประหารชีวิต พิธาก็ทำทุกอย่าง ในวันเวลาเดียวกันที่พิธานะไปเขาเรียกว่าเจริญพุทธมนต์ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ปรากฏว่า ชัยธวัชนะเอามาประชุมนุมประท้วงเย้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  นะ ในวันที่1พฤษภาคมคือวันแรงงาน ปรากฏว่าจุดไม่ติดพิธาก็ปรากฏว่าไม่ไปด้วย นะครับตอนนี้คงเห็นชัดเจนแล้วนะครับ เสื้อแดง กลายเป็นเสื้อเหลือง เสื้อส้ม กำลังเริ่มเปลี่ยนเป็นเสื้อเหลือง จากพวกปากดี ไม่มีกำลัง กำลังเริ่มเปลี่ยนสีจับตามองให้ดีฮะการเมืองมันงวดมาทุกที เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนโปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหล เราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวาย การพนันมอมเมาเจ็บปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟิตจากการเห็นแก่ตัวเห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้าว่าหลับมัวหลงเราก็คงเมื่อลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย